สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงพริกค่ะทำให้ติดดอกออกผลนะคะออกผลเยอะๆผลดกๆนะคะคุณผู้ชมบำรุงนะคะแล้วก็ป้องกันนะคะเชื้อโรคเชื้อรานะคะบำรุงดินด้วยนะคะคุณผู้ชมบำรุงให้ต้นพริกของแม่วีนะคะเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะจะเป็นสูตรไหนนะคะเราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูต้นพริกค่ะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมปลูกไว้นะคะจะเขียวงามแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่สังเกตไปมานะคะจะ เห็นมดแมลงเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม มดแมลงนะคะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมนี่ต้นเขียวๆงามๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม จะไม่ทำให้เกิดเพลี้ยนะคะ แม่วีจะมาป้องกันด้วยสูตรนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม ต้นพริกนะคะจะติดดอกออกผลเร็วแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะเริ่มติดดอกนะคะแต่ว่ามีแมลงนะคะมีมดนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ แม่วีจะใช้สูตรนี้บำรุงเพื่อติดดอกออกผลนะคะแล้วก็นะคะกำจัดพวกมดแมลงต่างๆเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมนี่มดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมดูนะนี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมมดนะคะเต็มเลยค่ะวันนี้นะคะแม่วีจะมากำจัด มดแล้วก็ขับไล่นะคะ มดเพลี้ยต่างๆศัตรูพืชนะคะแล้วก็ พวกนะคะโรคนะคะใบเหลืองนะคะใบหงิกใบงอแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า จะมาป้องกันและบำรุงต้นพริกของแม่วีนะคะเพื่อให้นะคะติดดอกออกผลเร็วแล้วก็ลำต้นเขียวอวบแข็งแรงอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะแม่วีจะมาใช้สูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชม และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นนี่เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะกาแฟดำค่ะคุณผู้ชมกาแฟดำคุณผู้ชมไม่มีนะคะใช้เป็นกาแฟซองก็ได้นะคะคุณผู้ชมกาแฟซองทีเอวันก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับกาแฟนะคะก็จะช่วยนะคะขับไล่มดไล่แมลงไล่ศัตรูพืชต่างๆนะคะที่จะมาคอยทำลายต้นไม้ของเรานะคะพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านะคะกลิ่นของกาแฟนะคะพวกมดแมลงศัตรูพืชนะคะจะไม่ชอบนะคะพอได้กินแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะหนีไปเลยค่ะจะไม่มาเข้าใกล้เลยนะคะนอกจากจะไล่มดไล่แมลงศัตรูพืชต่างๆแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วยังนะคะบำรุงดินของเราให้ร่วนซุยด้วยนะคะพร้อมบำรุงต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตและแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปแม่วีจะใช้เป็นน้ำปูนใสนะคะสำหรับน้ำปูนใสนะคะแม่วีก็ได้นำปูนแดงนะคะมาละลายกับน้ำนะคะน้ำเปล่านะคะแล้วก็เขย่าเขย่านะคะ นำไปตั้งไว้นะคะแล้วก็จะตกตะกอนกลายเป็นน้ำปูนใสแบบนี้นะคะคุณผู้ชม สำหรับน้ำปูนใสนะคะก็จะช่วยนะคะป้องกันโรคพืชต่างๆได้ดีนะคะคุณผู้ชมก็เช่นนะคะโรคเชื้อรานะคะใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะแล้วก็ใบด่างนะคะแล้วก็โรครากเน่าโคนเน่านะคะโรคเชื้อราต่างๆนะคะโรคพืชต่างๆนะคะจะคอยมาทำลายนะคะต้นไม้ของเรานะคะน้ำปูนใสนะคะป้องกันนะคะกำจัดได้นะคะคุณผู้ชมใช้น้ำปูนใสเลยค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้เป็นนะคะฮอร์โมนไข่นะคะสำหรับฮอร์โมนไข่นะคะก็จะช่วยนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะ วันนี้แม่วีจะมาบำรุงต้นพริกนะคะพริกของเรานะคะที่ออกดอกออกผลนะคะจะไม่หลุดร่วงง่ายนะคะบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่นะคะคุณผู้ชมติดดอกออกผลเร็วด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วยังบำรุงให้ต้นพริกของแม่วีนะคะแข็งแรงโตเร็วใบเขียวงามอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชมไม่มีใบเหลืองไม่มีเชื้อโรคเชื้อรานะคะบำรุงด้วย ฮอร์โมนไข่เลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นก็แม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่า3 ลิตรนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะนำนะคะกาแฟนะคะกาแฟดำไล่มดไล่แมลงนะคะบำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมใส่ไปในภาชนะเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะแม่วีจะใช้น้ำอุ่นนะคะคุณผู้ชมน้ำอุ่นละลายกับกาแฟนะคะเพื่อให้กาแฟละลายก่อนนะคะคุณผู้ชม เติมน้ำอุ่นไปเล็กน้อยนะคะแล้วจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะคนให้กาแฟละลายเลยนะคะ ถ้ากาแฟไม่ละลายนะคะเราจะ ไปฉีดพ่นนะคะจะไปอุดตันรูฉีดพ่นได้นะคะคุณผู้ชม แล้วเมื่อเราคนกาแฟละลายเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะเติมฮอร์โมนไข่นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะ ดอกขั้วดอกเหนียวนะคะไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ ทำให้มีพริกดกตลอดเวลาเลยนะคะ จากนั้นนะคะน้ำปูนใสค่ะคุณผู้ชม นี่2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ป้องกันและกำจัดนะคะ โรคที่มากับพืชของเรานะคะทำลายพืชผักของเรานะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็คนทุกอย่างนะคะผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วแบบนี้นะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำไปเติมในน้ำเปล่า 3 ลิตรค่ะ จากนั้นคุณผู้ชมปิดฝาเลยค่ะ แล้วเราก็เขย่าผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะไปบำรุงนะคะ พืชผักนะคะ แล้ววันนี้แม่วีจะมาบำรุงพริกนะคะ เพื่อให้ติดดอกออกผลเยอะๆนะคะ ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะคุณผู้ชมพริกของแม่วีจะได้ เขียวงามตลอดเวลานะคะ มีพริกให้แม่วีเก็บกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วแม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยค่ะ ให้ทั่วต้นเลยนะคะคุณผู้ชมต้นไหนมีมดแมลงนะคะ ใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมบำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งเลยค่ะ ต้นพริกของเรานะคะ ก็จะติดดอกออกผลเร็วนะคะ บำรุงไปเลยค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นไปเลยนะคะ แล้วเมื่อเราบำรุงด้วยสูตรนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะพริกของเรานะคะก็จะโตเร็วนะคะ ติดดอกออกผลเยอะแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเต็มต้นเลยค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ